สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้หมวยลี่ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่หมวยลี่นะคะ เตรียมรถคันพิเศษพร้อมกับโปรโมชั่นสุดว้าวนะคะ ที่มีส่วนลดพิเศษสุดๆค่ะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ และวันนี้ค่ะอยู่กับคันนี้เลยนะคะ กับ Ford NextGenRanger STORMTRAK BI-TURBO สิบ เอ ที ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะคะ สีขาวหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ กับราคาค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเลยค่ะนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code นะคะ เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ส่วนลดจุกๆเลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าเจ้า STORMTRAK BI-TURBO ขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวรุ่นนี้นะคะ มีอะไรติดคู่ตัวโรงงานมาบ้าง แล้วก็มีออปชันอะไรนะคะ ที่ติดมากับตัวรถบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Ford NextGenRanger STORMTRAK BI-TURBO สิบ เอ ที นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ กับราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สีขาวหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากด้านข้างตัวรถเลยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นออกมานะคะ จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ ที่ติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายดำแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วดูหล่อมากๆค่ะ นะคะ และในส่วนของยางล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น STORMTRAK เลยค่ะ ก็คือจะเป็นล้อแม็กนะคะขีดแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับสีล้อแม็กสีดำเงานะคะทำให้นะคะล้อหล่อแล้วก็เท่มากขึ้นนะคะ ดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมนะคะกับยางกู๊ดเยียร์ค่ะนะคะ ขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วทำให้ตัวรถนะคะ ดูหล่อเท่ มากๆเลยนะคะ และช่วงล่างของรุ่น STORMTRAK BI-TURBO ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับโช้ค monotube ค่ะ ที่ตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สังเกตว่าโช้คนะคะ เขาจะทำการติดตั้งนะคะ ให้อยู่นอกชุดซีทำให้นะคะมีการทรงตัวที่ได้ดีมากกว่านะคะ นึกภาพเวลาเรายืนกางขาออกนะคะ จะทรงตัวได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ด้านล่างเรานะคะ ยังมีแหนบนะคะหนาถึง สี่ ชั้นเลยค่ะทำให้บรรทุกของนะคะได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันค่ะ และล้อยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นยางของ กู๊ดเยียร์เช่นเดียวกันนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใต้ท้ายกระบะเลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายกระบะนะคะ ก็มาพร้อมกับฝาท้ายนะคะ Easy Lift ค่ะ เป็นฝาท้ายที่แบบผ่อนแรงนะคะ ใช้งานมือเดียวค่ะ นี่นะคะ เปิดง่ายค่ะ เบาสบายนะคะ และกระบะ liner นะคะ ที่ติดตั้งมาจากตัวโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นกระบะ liner สีดำแล้วก็เป็นพื้นผิวเรียบแบบนี้มีโลโก้ฟอร์ดติดอยู่นะคะ ภายในด้านในนะคะ ก็จะมีปลั๊กช่องเสียบปลั๊กให้ด้วยนะคะ เป็นปลั๊กใช้งานปลั๊กไฟบ้านเลยค่ะ ต่อด้วยนะคะ มีห่วงเกี่ยวตะขอเกี่ยวมาให้ด้วยนะคะ ถึง สี่ จุดเลยค่ะ เผื่อลูกค้าเอาไว้มัดของรัดของอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนของด้านฝาท้ายกระบะนะคะ เราจะติดอักขระคำว่าสี่คูณสี่นะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะกับตัวอักขระ Stormtrak นะคะ เป็นสีดำตัดแดงนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากๆค่ะ และกล้องมองถอยนะคะที่ติดอยู่ใต้โลโก้ Ford นั่นเองนะคะ และในส่วนของไฟท้ายนะคะ รุ่น Stormtrak Bi-Turbo รุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ Full Time แอล อี ดี แบบ Full Time เลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดค่ะนะคะ เปิดออกมาได้หล่อมากๆนะคะ แล้วก็มีการ ออกแบบนะคะ เป็นรมดำแบบนี้ค่ะทำให้ด้านหลังนะคะ ดูคมเข้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ blind spot ติดไว้ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เตือนค่ะ เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะคะ ด้านข้างหรือว่าด้านหลังนั่นเองนะคะ และในส่วนของความปลอดภัยค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดเลยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการเตือนกันชนด้านหลังนะคะ การเบรกอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ เตือนนะคะ เวลาถอยออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะ และในรุ่น Stormtrak รุ่นนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ โหมดถอยจอดอัตโนมัติด้วยนะคะ เป็นโหมดที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับค่ะ ใช้งานเพียงแค่นิ้วเดียวนะคะ ก็สามารถสั่งการถอยจอดได้อย่างง่ายมากๆค่ะ นะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้มีที่เหยียบนะคะ บันไดข้างปิดข้างกระบะไม่ด้วย เราไม่ต้องเหยียบล้อขึ้นนะคะ เหยียบจากจุดนี้ขึ้นได้อย่างง่ายค่ะ ไม่ต้องเปิดฝาท้ายกระโปรงนะคะ อ่ะซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันนะคะถึง สามร้อยหกสิบ องศา มีมุมองศา Bird Eye View นะคะ เวลาลูกค้าเอาไปขับในที่แคบนะคะ หรือว่าเอาไปออฟโรดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องนะคะ มองเวลาลูกค้าจะใกล้เบียดหรือว่าใกล้ชนอะไรนะคะ จะขึ้นแสดงผลจากหน้าจอ Sync โฟร์ เอ เลยค่ะ และในส่วนของ roll bar นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Stormtrak เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ปรับขนาด ปรับและเลื่อนได้นะคะ นี่แบบนี้เลยมือเดียวแบบนี้เลยค่ะ และด้านบนนะคะยังสามารถเปิดออกมาได้เป็นอีกระดับหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถพับเก็บได้นะคะ ในส่วนของ roll bar อันนี้แข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้สะดวกจริงๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคาขนาดใหญ่สีดำแบบนี้เลยค่ะ แข็งแรงนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ในส่วนของแขนที่ยื่นออกมาตรงนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ แอบได้เวลาที่ลูกค้าไม่ใช้งานนั่นเองค่ะ และรุ่น Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะค่ะ เป็น Push Start Smart Keyless นะคะ ไม่ต้องล้วงกุญแจออกมาค่ะ ใช้งานสั่งการเปิดรถและล็อกรถง่ายๆ เพียงแค่สอดมือนะคะ สอดมือเข้าไปแบบนี้ค่ะ เพื่อทำการเปิด นะคะ และแตะตรงนี้ค่ะ เมื่อทำการล็อกรถนั่นเองนะคะสำหรับ ที่มามีกุญแจอยู่ในกระเป๋าเนาะเราก็ไม่ต้องล้วงออกมาเลยค่ะ กล้องมองรอบคันนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา มีทั้งด้านหน้าแล้วก็หูกระจกนะคะ แล้วก็ด้านท้ายกระบะนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ยังมีดีไซน์ในส่วนของ ตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Stormtrak เท่ๆแบบนี้นะคะ ติดออกมาแล้วหล่อแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ นะคะ แล้วหูกระจกของเขานะคะ จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะทำให้ดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากนะคะ ตรงนี้ก็คือกล้องมองรอบคันนั่นเองนะคะ แล้วก็ใต้กระจกยังมีไฟส่องสว่างเวลาเราเปิดประตูออกจากรถด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ หูกระจกรุ่นนี้สามารถพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ บังคับใช้งานเนี่ยควบคุมได้จากประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ และกระจกสีบานเป็นเซ็นทรัลล็อกค่ะ มาต่อกันในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทำการติดนะคะ ตัวอักษรคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ ดูเท่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกระจังหน้าค่ะ สีดำ Piano Black แบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นค่ะ ซึ่งกระจังหน้าด้านหน้านี้นะคะ เรายังมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะคะ เป็นเหมือนไฟสปอตไลท์ค่ะ ช่วยเพิ่มความสว่างให้กับ ทางที่คุณลูกค้าไปมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟที่เป็นเอกลักษณ์ Next Gen ของ Ford เราเลยนะคะ คือมองไปร้อยเมตรเราจะรู้เลยว่ารุ่นนี้คือ Ford ก็คือไฟ Daylight Time นะคะ ที่เป็นรูปแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ C-Cam นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีไฟลูกแก้วแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าไฟ Magic แอล อี ดี นะคะ ที่เป็นไฟอัจฉริยะเลยค่ะ ช่วยปรับมุมลำแสงอัตโนมัติเลยนะคะ ลดการแยงตาจากฝั่งตรงข้ามค่ะ และเพิ่มเข้ามานะคะ ในรุ่นนี้ยังมีไฟนะคะ ดวงเล็กๆดวงนี้ค่ะ ก็คือไฟส่องสว่างในมุมอับนั่นเองนะคะ ใช้งานเวลาเราหักพวงมาลัยนั่นเองนะคะ หักพวงมาลัยไปทางขวาค่ะ ไฟด้านขวาจะเปิดหักพวงมาลัยไปด้านซ้าย พวงมาลัยด้านซ้ายจะเปิดออกนั่นเองนะคะ และในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ตัวรุ่นนี้ก็เป็นรูปแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ มาต่อที่ กันชนด้านหน้าตัวรถกันค่ะ จะเป็นสีดำ Piano Black แบบนี้ตัดด้วยสีแดงขีดแดงแบบนี้นะคะ ดูเท่มากๆค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ หล่อลงตัวสุดๆนะคะ และยังมีในส่วนของห่วงลากจูงนะคะ ด้านหน้าถึงสองห่วงเลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีทั้งหมดหกจุดค่ะ แล้วก็ ความปลอดภัยนะคะ ก็มีในส่วนของการเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ รวมไปถึงการเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีเซ็นเซอร์หกจุด เพราะว่ามีในส่วนของการถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ด้านหน้านะคะ ในของในส่วนของช่วงล่างนะคะ จะเป็นปีกนกพร้อมกับคอยสปริงคู่นะคะ อ่า และสำหรับขับสี่รุ่นนี้นะคะ จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยค่ะ แล้วก็มีดิฟล็อกเฟืองท้ายนะคะสำหรับรุ่นขับสี่ค่ะ ให้ดูมุมกว้างๆอีกมุมหนึ่งนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนนะคะกำลังเล็งรุ่น STORMTRAK BI-TURBO ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นนี้อยู่นะคะ หมวยลี่แนะนำเลยค่ะ กับส่วนลดนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท พี่ๆคนไหนเห็นแล้วถูกใจรีบกดโทรหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าหน้าจอนี้แล้ว หรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้ค่ะ เน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะ ว่ามีเพียงแค่คันเดียวคันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ใครเร็วใครได้ค่ะ ใครตัดสินใจก่อนนะคะ ก็ได้สิทธิ์นี้ไปนะคะ กับส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ ให้เยอะที่สุดเท่าที่เคยให้มาเลยค่ะ และสำหรับ STORMTRAK นะคะ Bi-Turbo สิบ เอ ที ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ค่ะ ที่ให้แรงม้าสูงสุดนะคะ ถึง สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ กับเกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ สปีดนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ e-shifter ด้วยนะคะ สั่งการ ทำงานเวลาขยับเกียร์นะคะ เปลี่ยนเกียร์ก็เข้าได้ง่ายนะคะ สนุกทุกการขับขี่และมั่นใจในเรื่องของอาระบบต่างๆในรุ่นของ Ford เลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ Lane Keeping ค่ะ เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้า รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ และระบบอื่นต่างๆอีกมากมายค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจรีบทักหาหมวยลี่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ